มีหางเครื่องพร้อมในมื้อนี้เด้อบ่เบิ่งหางเครื่องได้ครับเด้อหางเครื่องมีนำเอามาเบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ดูได้ชมกัน
มารอบแรกเฮาลำเรื่องใดพ่อมารอบแรก
หลังจาก
มารอบแรกเฮาลำเรื่องใด
ลำแรกมันลำเลียงคุรูนางวัว
รอบนี้เด้เรื่องไหม
เมื่อนี้มาลำมื้อนี้ลำเลียงนางวัวคุรู
เรื่องไหมเนาะ
เลี้ยงไหม
โอ้น่าติดตาม
ให้พี่ให้น้องได้ฟังกันแล้วครับหลายหลากมากมีแล้วครับเด้อ3 4 5 5 6 7 8 9
นั่นมาแล้ว เสียงมาแล้วพี่น้องเสียงมาแล้วผู้มักไม่
ครับท่านที่รักและเคารพ เจ้าดอนซากเขาเด้อได้ครับเด้อนี่เสียงจากพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งมาชมกันเลยครับ ลำ ย้อนยุคนะครับเด้อให้พี่ให้น้องอ้ายซ้ายเอื้อยพี่ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนหล่อนอ่ะมาเบิ่งมาชมกันเด้อครับนี่พ่อป้าหน้าอา แต่กำลังโอ้ผู้นี้ผู้เจ้าอาบน้ำอาบตาหลังจากฟังพระท่านธรรมเทศนาจากลำบ้านเจ้าภาพ
ทีมงานกำลังแต่งตัวครับผมพี่น้อง
เลยเอา มือนี้ดีอกดีใจ ได้ครับเด้
บ่ได้มีแต่ผู้เฒ่าเด้พี่น้อง
อนี่เอา
ผู้บ่าวผู้สาวก็มีนะครับผม
พี่ป้าหน้าอา คุณพ่อคุณนักเขา เอาพาลูกพาหลานทำบุญอุทิศหาคุณแม่ของเราผู้ไหว้ชนไป
นางเอกสาวเยาวภา กำลังแต่งตัวครับผมพี่น้อง
นะครับไม่ได้ลังไหลเทมา
บรรยากาศหลังเวที
มากมายกายกองเอาเสือเหลือเกินได้ครับนี่ พี่น้องปองปายเจ้าดอนสร้างลังไหลเขามาเมื่อสองนี่หลายหลากมากอาชีพหลายหลากมาก การทำมาหากินนะครับบ้านเราดอนสร้าง เมื่อนี้พอสุปัญญามาล่ำคือเก่าแต่บอกล่ำเลียงเก่าล่ำเรื่องไม่ไปเรื่อยๆนะครับเด้อมาเบิ่งมาชมกันนี่ดารามากันมากมายมีหางเครื่องพร้อมในมื้อนี้เด้อมาเบิ่งหางเครื่องได้ครับเด้อหางเครื่องมีนำเอามาเบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ดูได้ชมกัน
มารอบแรกเฮาลำเรื่องใดพ่อมารอบแรก
หลังจาก
มารอบแรกเฮาลำเรื่องใด
ลำแรกมันลำเลียงคุรูนางวัว
รอบนี้เด้เรื่องไหม
เมื่อนี้มาลำมื้อนี้ลำเลียงนางวัวคุรู
เรื่องไหมเนาะ
เลี้ยงไหม
โอ้น่าติดตาม
ให้พี่ให้น้องได้ฟังกันแล้วครับหลายหลากมากมีนะครับเด้อ นี่น้ำนั่นทั้งผู้พูดอย่างนี้มาเนาะฝากทางด้านทางทิศใต้มาเนาะบ้านของ พี่อุดรนี่ครับแต่ปันเอามีพี่นักพี่อุดรพี่ใบ โอ้หลายพี่นี่ครับนี่พี่ป้าหน้าอา สายเลือดสายสัมพันธ์ทั้งแม่ก็มีนะครับในบ้านนี่ว่าบ้านทั้งบ้านอ้ายถาวร
โตเป็นๆตอนบ้านแต่งหน้าครับผมพี่น้อง
นี่พี่ป้าหน้าอาหลายหลากแท้ๆแต่ว่าผลกาเสียไปแล้วก็มีตลกตลาดนะครับบางทีก็ห่างกันไปก็มี บ่ฮู้จักพี่จักน้องก็มีได้ครับนั่นธรรมดา คือจังนกหนูปูปีกนี่ล่ะกระทิมไปไก่แก่ก็เป็นไก่จนไก่จนก็เป็นไก่รถไป คือกันมนุษย์มานั่งเขาคือการเปลี่ยนแปลงไป นะครับเคยทำมาหากิน ส่งสู่กันไป โอ้ยนะครับบ่คือเก่าคือหลังวันนี้ทำบุญนะคุณแม่ของเฮาเด้อนี่ครับนี่มื้อนี้พี่ป้าน้าอาหลายหลากมากคนมื้อนี้หลายดีเด้อมื้อนี้เบิ่งคนเนาะนั่นโอ้นี่ครับ คำผอง ยาคำผองเฮานี่ครับนี่มา ลอยสีนี่ครับนี่เพิ่น ไหว้ชนไปลูก เป็นครูเป็นขั้นก็หลายเด้ ของพี่นักในวันเถาะ เป็นครูเป็นขั้นมื้อนี้มาซอยคักๆพอซุปเปอร์ยาว บ่ได้จ้างบ่ได้ว่าดอกให้แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันไป ศีรษะหามื้อนี่ละ ที่ไป
โอ้น้ำมันมันแพงเนาะพ่อ
มันแพง เอา เอามาเด้อถ่อแม่เนี่ยเด้อมาฟังลำเด้อมื้อนี้บ่มีลูกหลานมาตีมาหยังใส่กันดอกมื้อนี้มาฟังแล้วโบราณมื้อนี้สิลำเรื่องหลายเรื่องมื้อนี้สิลำเรื่อง นางปากายแก้วนี่ก็ลำมาแล้วบัดนี้ลำเรื่องลูกเมียละคุณมื้อนี้เนาะ เอา เจ้าตอนเด็กมากก็สิลำเรื่อง มีหลายเรื่องครับอุ้มลูกตามเมียนี่ก็มีเมื่อลำ มื้อนี้สิลำสามเรื่องเด้อมื้อนี้เด้อ มาครับคุณพ่อคุณแม่อาวอาป้าหน้าบ่าวเดี๋ยวนี้หมอลำกำลังแต่งเพศกันอยู่ ท่าแป้งท่าปากโอ้เนี่ยคิ้วตีคิ้วกันอยู่ น้ำที่ใส่สีดำสีแดงขีดหน้าผากขีดคิ้วขีดข้าง เฮ็ดไปนี่ครับเรียกว่ารักศิลป์ของเฮาฝ่ายศิลป์ของเฮาบางแรกก็มีลูกศิษย์ลูกหามาลองมาล่ำไปโอ้ยหลายหลากครับเพราะว่าทั้งบ้านดาวคุณก็มีนั่นแล้วก็ เราบนท้องไก่มาเห็นมีล่ำห้ามยังบวชอยู่วัดเพิ่น <laughs> นั่นก็ดีเป็นการเป็นงานนะครับ
ครับผมพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณ
ตอนนี้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวผู้นำทีมงานกำลังโปล่มอยู่พี่น้องนะครับกล่าวประชาสัมพันธ์
พ่อแม่ อ้ายซ้ายเอ่ยพี่มารุ่นเด้อวันนี้มาบ้านพ่อหนักเด้
เดี๋ยวบ่าวโจซักขออนุญาตไปรับประทานอาหารนะครับหรือว่านำอาหารเข้าใต้ดังก่อนครับผมพี่น้อง
อเด็กครับอยากมาฟังร้องฟังลำ พี่ใหญ่เฮาใจดีแต่เด้อ
เดี๋ยวพอกันในบนเวทีทำการแสดงครับ
หูยุ่ม ยุ่มไปเลย
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับผม
ยิ้มยุ่มยุ่มไปได้คน ใจดีมาที่บ้าไปเด้
เจริญสุขสวัสดีครับ
พี่อุดรขึ้นกัน